เนี่ยฮะ ต้องเดินขึ้นไปอีกประมาณ บ้านเดิมซึ่งเขาก็ นานๆจะกลับมาทีฮะ น่าจะไม่เหลือแล้วโอ๊ยมีนี่เห็นไหม ตรงนี้มีหมูอยู่หนึ่งตัวครับ บริเวณด้านตรงนู้นเนี่ยเป็นที่จริงเป็นทะเลสาบเป็นแม่น้ำอะไรสักอย่างผมจำไม่ได้แต่ตรงนี้มันแห้งไปอยู่ฮะผมเอาน้ำพริกถั่วเมื่อกี้นะลองใส่ โอ้ยวันนี้เอาน้ำมันพืชฮะแล้วก็ของอีกหลายอย่าง มาเยี่ยมบ้านเพื่อนนะครับเพื่อนอยู่ข้างบนนั่นละ ที่ หิ้วของด้านหน้าสุดนู้นนะเดี๋ยวค่อยเจอกันอีกทีฮะ เขา เรียกว่าบ้านเขาฆ่าหมูฮะ บ้านเขาฆ่าหมูทุกๆปีเขาก็จะ ชวน มากินหมู นะครับก็เหมือนแบบเลี้ยงแบบ ก่อนตรุษจีนนะฮะก็ที่นี่เขา มันจะมีธรรมเนียมอย่างเงี้ยบ้านไหนที่เขาเลี้ยงหมูเลี้ยงอะไรเงี้ยก็จะฆ่าก่อนตรุษจีนนะฮะ ซึ่ง ทางบ้านเจียวเองเนี่ยไม่ได้เลี้ยงก็เลยไม่มีการฆ่า นะฮะ ซึ่งที่ประเทศไทยผมเห็นว่ามันก็ยังมีอยู่เนาะ มีแบบว่าล้ม วัวล้มควายล้มหมูหรือเปล่า ที่ว่าเอาไว้เลี้ยงเป็นงานไปอะใช่ไหมฮะ ยังไงเราคอมเมนต์กันได้นะ โอ้ยเหนื่อย <laughs> เนี่ยฮะ ต้องเดินขึ้นไปอีกประมาณ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะสัก500 เมตรต้องขึ้นไปอย่างนี้เรื่อยๆเพราะว่าเอารถขึ้นไปไม่ได้ โอ้ย นิดนึงก็เหนื่อยแล้วเนี่ยตอนเนี้ย เนี่ยมันจะทางมันจะแคบไปเรื่อยๆ เจียวอยู่หน้านู่นเลยฮะ หน้าสุดนู่น เนี่ยฮะ เดี๋ยวเด็กๆคงต้องไม่ไหวละ นะเจียว สะพายน้องซัมเมอร์อยู่ <laughs> วันนี้แม่ไม่มาแม่ติดประชุม พรรคคอมมิวนิสต์ฮะ <laughs> แม่เขาทำงานราชการมาก่อน พอเกษียณปุ๊บก็อยู่ใน ก็ เวลามีประชุมก็ต้อง เวลาเขาเรียกประชุมอะพรรคคอมมิวนิสต์ก็ต้องเข้าไปตลอด โอ้ยเหนื่อย <laughs> มันขึ้นเขาไง แถวนี้มันเป็นภูเขาเป็นลูกๆอะ บ้านก็จะอยู่ บนภูเขากันเนี่ย ซึ่ง ก็จะเริ่มเห็น ชาวบ้านแถวนี้ คือ จริงเหรอ บ้านของเพื่อนเนี่ยสูงที่สุดในหมู่บ้านแต่ปกติเขาก็ อยู่ในเมืองนะบ้านเขาก็อยู่ในเมืองฮะแต่ว่าอันเนี้ย เป็นบ้านแม่เขาคือพูดง่ายๆคือบ้านเดิมอะฮะ คนจีนเกือบทุกคนจะมีบ้านเดิม เพราะว่า เวลาที่ขยายเมืองอะนะฮะเวลาขยายเมืองเขาก็ไปขยาย ในบริเวณที่ไม่ใช่ภูเขา แล้วก็เป็นบริเวณใหม่ที่แบบว่าต้องทำผังเมืองใหม่ ให้มันเจริญอะนะ เพราะว่าบริเวณที่ไม่เจริญเท่าไหร่ก็ จะอย่างเงี้ยฮะ อันนี้ก็เป็นบ้านเดิมบริเวณบ้านเดิมของเขา นะครับ บ้านหลังนี้แหละเนี่ยเพื่อน ที่เขาช่วยถืออันนั้นก็คือของที่ผมมาฝากกันนะที่เขาถือเข้าไป นะ ก็มีน้ำมันมีนมมี ไม่ใช่ เดินเหนื่อยไหมคะ เหนื่อยไหมไม่เหนื่อยเหรอเอ๊ะเหนื่อยหรือไม่เหนื่อย เรื่อยไปเรื่อยเหนื่อยเหรอเหนื่อยเหรอสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อนเดี๋ยวสวัสดีค่ะพูดด้วย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะโอเค ทำแข็งแรงจังเลยป้าป่าเหนื่อยเลย ถือของด้วยเดินด้วยถ่ายวิดีโอด้วย นี่ของจริงเนี่ยเหนื่อย เหนื่อยไหมซีเดินขึ้นมา
หายใจไม่ออก
หายใจไม่ออกเลย โอเค <laughs> นี่อยู่ข้างในนะเขาเลี้ยงฮะ บ้านเดิมบ้านเดิมซึ่งเขาก็ นานๆจะกลับมาทีฮะ ที่บอกว่าบ้านเดิมเนี่ย เขาเลี้ยงหมูก็คือในเนี้ยแหละเขาก็จะเชิญเฉพาะ คนที่สนิทเพื่อนสนิทญาติสนิทแค่นั้นเนี่ยเห็นไหมตรงนี้ก็จะมี อันนี้ก็เป็นน้องของเพื่อนน้องชาย โอเค เดี๋ยวผมเข้าไปเอ้ย <laughs> เดินไม่ได้ ตอนนี้สโนเกาะขาอยู่ <laughs> สโนเกาะขาอยู่เพราะว่ามาที่ใหม่ครับอาย สโนนำเข้าไปก่อนฮะ จีนำไปเลยเร็ว เอ๊ะทำมันเจอ
นี่ไม่ไหน
เยอะๆมีไหนไม่รู้ ท่านน่าจะอยู่ด้านขวาอ๋ออยู่ด้านขวาไป อยู่ด้านขวาอยู่ด้านขวา นี่แฟนเพื่อน ก็เป็นเพื่อนทั้งคู่ฮะ โอเค
先坐一下，先坐一下。
นี่ ตรงนี้ก็เป็น บริเวณ บ้านเดิมก็จะลักษณะมันก็จะเดิมจริงๆมันจะเก่าๆหน่อยฮะ ก็เหมือนสมัยก่อนที่บ้านของเจียวอะ บ้านของเจียวที่บ้านบอกว่าบ้านเดิมตอนยังไม่ทุบก็ประมาณนี้แหละฮะ ก็คือเก็บไว้ตอนนี้เขาก็ยังไม่ทุบเขายังเก็บไว้อยู่
你说我们到底那个上星期吧？上星期我们带过来，上星期啊，嗯。
ข้างนอกรู้สึกว่าอันนั้นจะเป็นโรงหมู เนี่ยผม เนี่ยแถวนั้นจะมีเขาจะเลี้ยงหมูไว้น่าจะโซเอ้ยไก่หรือหมูไม่รู้เดี๋ยวไปดูก่อน หรือว่าน่าจะไม่มีแล้ว ถ่ายหมูก่อน นี่ น่าจะใช่ น่าจะใช่ละเนี่ย น่าจะใช่ละแต่ หมูไม่เหลือแล้วอยู่ไหนแล้วไม่รู้ใส่ขายไปบ้างแล้วมั้ง นะครับ อยู่แถวเนี้ยแหละแต่ว่า น่าจะไม่เหลือแล้วโอ๊ยมีนี่เห็นไหมเห็นไหม ตรงนี้มีหมูอยู่หนึ่งตัวครับ อะไรประมาณนี้แหละ นะฮะ เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นพวก น้ำที่เขาเอาต้มรับแขกก็จะใช้พวกถ่านพวกอะไร จะเป็นอย่างนี้แหละ เอาอะไรมากินกันกินเลยค่ะป้ามากินค่ะ โอเคโอเคโอ้ย มันเป็นเค้กโอ้ยโอ้ย
好像是变布丁，
ของนี้เป็นอะไรนะครับ
布丁，
พุดดิ้งพุดดิ้งนะฮะ เป็นพุดดิ้ง
走走，这些我去吃烧烤，你去不去吃烧烤？不吃啊？
这些
吃不吃烧烤？
一起
走，来，
跟他们一起吃
过来这边，过来，把爸爸，把爸爸喊出来，爸爸。
ให้ชิมหน่อยฮะพุดดิ้ง โอเค พอดีว่าที่จริงแล้วเนี่ยเพื่อนไม่ยอมบอกมันเป็นวันเกิดของลูกเพื่อนครับ เขาไม่อยากให้มาเซอร์ไพรส์ไงบางทีเกรงใจกัน เขาก็เลยเอาวันเนี้ยเป็นวันเลี้ยงหมูไปด้วยแล้วก็วันเลี้ยงวันเกิดไปด้วยเลย เนี่ยเขาชวนไปกิน
过来，过来，赵雪，赵雪。
ไป ระหว่างรอที่รอเจียวเขาป้อนข้าวน้องซัมเมอร์ ก็รอแป๊บหนึ่งฮะ เราเดินเที่ยวตรงนี้แป๊บหนึ่ง นะครับหน้าบ้านเขา ต้นอะไรสักอย่างนั่นแหละ อันนี้ต้องถามเจียวเพราะว่าผมไม่ค่อยถนัดเรื่อง พวกนี้ฮะ บริเวณด้านตรงนู้นเนี่ยเป็นที่จริงเป็นทะเลสาบเป็นแม่น้ำอะไรสักอย่างผมจำไม่ได้แต่ตอนนี้มันแห้งไปอยู่ฮะ มองตรงนี้อาจจะเป็นเหมือนดินนะแต่มันเป็นทะเลสาบหรือว่าแม่น้ำ เดี๋ยวต้อง เดี๋ยวถ้าจำได้เดี๋ยวจะถามเจียวให้อีกครั้งหนึ่ง ไม่ต้องไปไกลแล้ว พอแล้วพอแล้ว มาเลย ปีไส้แปลว่าแข่งนะ เขาบอกว่าป๊าป๊าแข่งกัน อันนี้กลับแล้วฮะกลับไปกินข้าวก่อน เดินเล่นนิดเดียว ไป ป๊าป๊าเผาปู้ปีไส้ วิ่งแข่งใช่ไหม เผาปู้แปลว่าวิ่งนะฮะ ไปเผา ปีไส้เสียเจไป
没有，哥哥都没有妹妹高。
嗯，
你看，比一下。
นี่วันเกิดใครนะคนเนี้ยเหรอ
嗯。
อ๋อ
不是，你家是两个都高嘛，娃娃高不是啊？
นี่วันเกิด
这个才几岁啊？
2年级。
高嘛，你看这个呢？
这才28。
อันนี้คือห้องครัวของบ้านนี้นะฮะ ให้ดูครับห้องครัวของคนที่นี่จะเป็นอย่างนี้แหละ นี่ก็ใช้ฟืน นะครับแล้วก็นี่เขาก็ ตุ๋น หมูตุ๋นอะไรไป ดูแล้วอาจจะไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่นะฮะเพราะว่า เป็นบ้านเดิม <laughs> แต่ว่าอุปกรณ์เขาก็สะอาดนะแต่ว่าบ้านอาจจะไม่ค่อยสะอาดเฉยๆฮะ แต่จุดสำคัญคือตอนนี้เรามีโต๊ะแล้วครับ คนที่นี่มักจะ บางทีมักจะไม่ค่อยเข้าร่มเท่าไหร่เพราะว่าที่นี่อากาศเย็นฮะก็เลยนั่งตากแดดกัน ถ้าเป็นที่ประเทศไทยคงนั่งอย่างนี้กันไม่ได้นะร้อนมาก อันนี้นั่งตากแดดนะเนี่ย อ๋อเขาบอกว่าย้ายมาดีกว่า วันนี้จะได้นั่งกลางแดดฮะ <laughs> เพราะว่ามันอากาศไม่ร้อนแต่ว่า โอ้สโนตกเก้าอี้ <laughs> สโนตกเก้าอี้ คืออากาศไม่ร้อนแต่ว่าแดดมันร้อนนะแดดมันแสบตาฮะ แสบตาแล้วก็น่าจะไหม้หมด วันนี้อาหารมีอะไรบ้าง
都用个车了。
เอาป้านั่งด้วยนะเจ อ๋อนี่ก็เป็นผั
一点
洋芋，
ดมันฝรั่งนะฮะ นี่ก็ผัดเนื้อ
蘑
ผัดหมูพูดผิดผัดหมู
好拿来，来来来来来，
你叫这个
กับดอกกระหล่ำนะครับอันนี้เป็น
你要吃什么？
凉粉，
你要吃什么？
เหลียงเฟิน
这个看起来好吃的的呢。
ยำเหลียงเฟิน ยำข้าวฟืนอ่ะ
你可以吃这个和这个，
要白的那个人
ที่ผมเคยบอกตลอดนะอันนี้ข้าวฟืนข
这个肉肉应该是。
要。
องลี่เจียงมันจะออกดำๆมันจะออก
好好，过来过来，
喝一点吧，西西，
ดำๆนิดนึง อ๋อเช่
要不要喝一点吧？
哎哎
เจียตัวเปล่าเอาไหม
哎，花花，
เจียตัวเปล่าฮะอันนี้ก็เป็นน้ำจับเลี้ยงนั่นเอง
谢谢，一个发到几家了？
ที่
玩一根这个你就可以玩大了。
น้ำจับเลี้ยงอันดับหนึ่งของประเทศจีน
哎，肉干巴的今天，
คนไทยไม่รู้จักแปลสิ
啊啊，
ซีซีแปลสิ
花花有啊，
กินหลายครั้งแล้วไม่ใช่เหรอ
嗯，还有，
อ๋อ
好啦，妹妹，
ซีซีบอกว่าพูดหลายครั้งแล้วใช่ไหม
嗯，
ไม่บางคนเขามาดู
这是包子，
ครั้งนี้เป็นครั้งแรกไง
你自己叫不到，
菜包子。
เราก็ต้องบอกเผื่อเขาไม่เคยดู
可以再来10盒。
嗯嗯，
แล้วก็
这个可比我们还，
还有，
นี่
你那你就吃啦？
哎，行，
好了，我们吃掉了。
นี่หมั่นโถฮะ
不叫他，他会。
นี่หมั่นโถหมั่นโถ
好吧，
我来
你不要吗？
หมั่นโถ
背着的，不吧？
ว่าอ๋อ
对对吃吧，爸爸。
ฮ่าฮ่าฮ่า
吃吧，
来，这里放这个。
这些哎，宝宝
嗯，这些
หมั่นโถ
行了。
烤肉也可以吃。
ฮ่าฮ่า谢谢
我再去拿一个。
หมั่นโถฮะ
你先拿一个，
我也好像叫一包哎，没有啊。
好了，我
แล้วก็นั้นอะไรน้ำพริกเหรอตรงนั้นอ่ะ
这南平年龄多了了。
น้ำพริกอะไรเนี่ย
要不要馒头？
ถามเขาดิน้ำพริกหมูเหรอหรือว่าอะไร
是豆豉是啥？豆豉，
อ๋อน้ำพริกถั่ว
可能吃难听点。
แล้วเอาเป็นของคน
嗯，
handmade ใช่ไหม
一点点，一点点，
蛋炒他们。
อ๋อบ้านเขาทำเองนะฮะ
他们吃一下嘛。
น้ำพริกถั่ว
没问题了，是这个了呢。
辣是辣哎，
อ๋ออันนี้เขาทำเอง
你不要加辣椒嘛。
我没有加辣椒。
哦，我在车上差点被他们几个搞吐掉。
นี่ กินอะไรเผ็ดที่ชี
坐一下。
ฮะ หมูไหมหมูไม่เผ็ดนี่
吃吧，你吃。
ไม่เผ็ดมั่งร้อนมากกว่ามั่ง ไม่เผ็ดนะ มั่วแล้วจีซีมั่วแล้วมั่วแล้วเนี่ย
小雪要不要爸爸？
อัน
哎呀，
谢谢，
นี้ผัด
你要那个？
谢谢。
มันหมูเลยเหรอ
嗯，
โอ้นี่ผัดมันหมูเลยฮะ
进去。这个肥肉好吃吗？
啊，那么呢？
เดี๋ยวผมเอาน้ำพริกถั่วเมื่อกี้นะลองใส่ซาลาเปาดูไอ้มันโถฮะมันโถ
小雪。
这个肥肉弄炒起来还好吃，
好吃，不娘啊。
不娘。我帮你尝点这个肥肉来，不娘哎，自己家养能做这个
嗯，自己家养的
อันนี้มันเป็นถั่วอะไรนะนี่
香，
好吃啊。
ถั่วอะไรนะที่
肉屌那个。
อ๋อเป็นถั่วเต้าเจี้ยวแหละ
嗯，好啊。
你要啥？
อืม เหมือน
我帮你，你过去。
เขาตำเหมือนผมก็ว่าเอ๊ะรสชาติคุ้นๆ เหมือนน้ำพริกตาแดงฮะ
那请也
รู้จักน้ำพริกตาแดงไหมถ้าคนเหนือรู้จักแน่นะครับถ้าใครไปเที่ยวภาคเหนือนะเชียงใหม่เชียงรายพวก
你帮我打开一下。
录
เนี้ยนะฮะลำพูนอย่างเงี้ย
录一个录。
รสชาติเหมือนน้ำพริกตาแดงเลยแต่ว่า มันเป็นถั่ว อร่อย
饮料。
嗯，
เหมือนกันเป๊ะเลยเค็มๆเผ็ดๆนิด
你吃啊，
ๆกินผัดมันหมูดีกว่าซีซีกินยังผัดมันหมูเนี่ย
我喂你了。
我是他不敢吃，
กินไปสองอันแล้ว
嗯，好好。
อร่อย
อร่อยไหม นี่
他是还不是新疆，
มันเลยนะ
说啥了？
哎，不要要了，你
เอ๊ะมันก็เป็นมัน
他过来出来好多电话从上吃，
吃完。
ก็คล้ายสามชั้นเนี่ย
มันเป็นมันเลย
มันเลยไม่ใช่ไม่มีเนื้อมันเป็นมันเลยนะ
让他把粮食嘛，去把你上厕所。
กินก่อน
那个开始。
用了11点点。
จริงๆอร่อยไหมมันอ่ะหอมไหม
啊，哇，
หอม
这边吗？
นี่ สองคนนี้เขาเหมือนทะเลาะกันไหมเมื่อก่อนผมมาที่นี่ใหม่ๆผมก็ นึกว่าเขาทะเลาะกัน ไม่ใช่นะคือเขากำลังจะแบบว่าให้เงินอ่ะ ให้เงินเหมือนแบบ เป็นซองแดงอะฮะ เพื่อที่บอกว่าเอ้ยมางานเลี้ยงก็ให้ซองแดงแต่ เขาจะไม่เอาไม่เอาไม่เอาแล้วก็อย่างเงี้ยท่านี้เลยเห็นไหมเห็นไหมท่านี้เลยคือไม่เอา <laughs> เดี๋ยวเห็นไหมเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเลย
妈妈先喝掉点，不然太满了。
เป็นอย่างนี้จริงๆเลยนะฮะ นั่นนี่ แย่งให้เงินกันแล้วคนนึงก็ไม่เอาเนี่ย ที่นี่เลยนะประเทศไทยนี่ไม่มีนะฮะประเทศไทยจะอีกแบบนึง ประเทศไทยนี่ยื่นปุ๊บก็ต้องเอาเลยนะฮะ <laughs> ไม่เป็นไรหรอกมันคนละวัฒนธรรมกันนะครับคนละวัฒนธรรม เป็นของสโนไงสโนไปเอาให้เอง ระวังตก เนี่ยเขาไปเอามาให้ฮะไม่ได้ขอนะ <laughs> เอามาให้เอง ก็นึกว่าจะให้กินด้วยกันอ๋อเอามาอันใหม่ให้นะฮะ เอาอันใหม่ให้ครับ
这是什么？大蒜，大蒜， <laughs> 个体哦，动个体哦，小心小心！
你过来这边。
刚才谁跌倒了？你啊？哎呦！
嗯，蒲公英飞了，飞了。
นี่คนนี้เห็นบัวพี่สาวเล่นแล้วก็ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นอยู่นั่นเอง哎呦，小小小，小小小，
嗯嗯，吃了这个是。
ครับก็ กินเสร็จแล้วนะฮะที่จริงเขายังชวนกินต่อ
เขาบอกต้องกลับมากินข้าวเย็นนะ
<laughs> ยังชวนกินต่ออีกถึงตอนเย็นเลยนะแต่ว่าที่นี่มันไกลเหมือนกันขับรถมาเมื่อกี้น่าจะ พอดีทางมัน แคบๆหน่อยก็น่าจะสัก40นาทีเกือบชั่วโมงเหมือนกันนะมาถึงตรงเนี้ยถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับมีคลิปแบบเนี้ยทุกเสาร์อาทิตย์นะครับเป็น Vlog in China นะครับก็คือชีวิตส่วนตัวในประเทศจีนนะครับตอนที่อยู่ไทยก็จะมี Vlog in Thailand นะฮะแล้วก็ ช่วงเสาร์ช่วงจันทร์ถึงศุกร์ นะครับจะมีสอนเกี่ยวกับหาเงินออนไลน์ขายของออนไลน์นะครับสั่งของจากจีนอะไรพวกนี้เป็นคลิปฟรีๆทั้งหมดนะครับก็ติดตามกันได้ทุกวันเลยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนครับ
เยี่ยมมากเลย ซีซีบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับเจอกัน